เส้นร่องแก้มลึกเป็นสัญญาณหนึ่งของความแก่ รวมถึงรอยพับมุมปาก และเนื้อแก้มย้อยลงมากองบริเวณสันกรามทำให้รูปหน้าและกรอบหน้าดูเปลี่ยนไปเมื่อเทียบกับสมัยยังสาว ดร.อ้อ กฤติกาคงสมพงษ์เผยเทคนิคยกกระชับใบหน้าแบบไม่ต้องพึ่งมีดหมอ
การดูแลผิวสำหรับคนที่อายุเลข4อัพนะคะจนเกือบแต่เลข5ก็ว่ากันได้นะคะก็จะต้องพิถีพิถันมากหน่อยค่ะปัญหาที่รุนแรงมากๆเลยก็คือใต้ตาค่ะก็จะหย่อนคล้อยนะคะตรงแก้มนี่ก็จะเป็นร่องค่ะส่วนตรงบริเวณคางเนี่ยก็จะมีการหย่อนลงมานะคะแทนที่จะเป็นคางรูปตัว V นะคะก็จะกลายเป็นรูปตัว U หรือบางทีรูปตัว สี่เหลี่ยมนะคะซึ่งไม่ใช่เพราะว่าเราอ้วนขึ้นหรอกค่ะแต่เพราะว่าคอลลาเจนของเรานั้นเนี่ย ไม่สามารถที่จะต่อสู้กับแรงโน้มถ่วงของโลกได้การทำศัลยกรรมเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลสำหรับดิฉันแล้วเนี่ยดิฉันเลือกที่จะทำทรีทเมนต์ยกกระชับใบหน้าค่ะเพราะว่าคิดว่ายังไม่ถึงเวลานะคะเมื่อถึงเวลานี้ก็ค่อยคิดดูอีกทีหนึ่งแต่สำหรับตอนนี้เนี่ยดิฉันเลือกสถาบันที่มีความน่าเชื่อถือนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบัน ดูแลผิวหน้าจากประเทศออสเตรเลียค่ะสามารถที่ยกกระชับผิวหน้าได้แล้วก็เห็นผลได้ทันทีนะคะสามารถที่จะตรวจดูทั้งก่อนนะคะแล้วก็หลังการทำทรีทเมนต์การทำทรีทเมนต์สมัยนี้นะคะคุณผู้ชม เป็นการทำทรีทเมนต์ที่สบายมากๆเลยค่ะเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพักฟื้นนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องหลบแดดอยู่1อาทิตย์แต่ข้อขอให้เราหลีกเลี่ยงแดดที่มันจัดๆนะคะทาครีมกันแดดเอาไว้แล้วก็อย่าหักโหมกับใบหน้าแต่นั่นก็หมายความว่าทุกๆวันนะคะของชีวิตเราเนี่ยที่มีอายุเลข4เข้าเลข5แล้วเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะหักโหมนะคะควรดูแลผิวหน้าให้กระชับให้สดใสอยู่เสมอค่ะและก็แน่นอนค่ะเข้าไปทำทรีทเมนต์อย่างสม่ำเสมอแค่นั้นก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ
นอกจากเทคโนโลยียกกระชับใบหน้า ดร.อ้อยังเผยเทคนิคสวยจากภายใน ที่ช่วยให้ผู้หญิงยุคใหม่มีทางเลือกสวยไม่ศัลยกรรม แถมผสานนวัตกรรมฟื้นฟูวัยในระดับเซลล์แบบฮอลลีวูด จึงย้อนวัยให้ดูอ่อนเยาว์ลงได้หลายปีเลยค่ะ
สำหรับการดูแลผิวในระดับเซลล์นะคะตอนนี้นี่ก็เป็นที่นิยมนะคะไม่ใช่แค่เฉพาะในเมืองไทยพวกดาราฮอลลีวูดหรือพวกเซเลบทั้งหลายเนี่ยมักจะนิยมเพื่อที่จะดูแลทำให้ตัวเองเนี่ยสดชื่นจากภายในออกมาข้างนอกค่ะเมื่อมีความสดชื่นแล้วเซลล์ของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีแล้วนั่นหมายความว่าสุขภาพผิวของเรานะคะก็ดูดีไปด้วยเวลาแต่งหน้าก็ดูสดใสและสำหรับการดูแลสุขภาพในระดับเซลล์เนี่ยนะคะเราก็มีการตรวจ ทั้งก่อนแล้วก็หลังนะคะ โดยนำเลือดของเราเนี่ยแค่หยดเดียวเนี่ยนะคะนำไปวิเคราะห์ดูเขาเรียกว่า Live Blood Analysis นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ Bio Body Scan สองอย่างนี้เนี่ยนะคะนำมาตรวจดูว่าหลังจากที่ทำ cell treatment แล้วเนี่ยสุขภาพของเราไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของเลือด สุขภาพของส่วนต่างๆ ของอวัยวะของเราเนี่ยมีการ ดูแลแล้วก็สุขภาพดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนสำหรับดิฉันแล้วเนี่ยนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ดิฉันก็จะต้องตรวจก่อนแล้วก็หลังนะคะ ที่ The Skin Doctor เนี่ยนะคะสำหรับยกกระชับผิวเนี่ยเราสามารถที่จะทำการวิเคราะห์ผิวหน้านะคะ โดยการถ่ายภาพบนใบหน้าเนี่ยทั้งหมด 240 จุดในเวลาเดียวกันนะคะ ใช้เวลาแค่ 10 นาทีเท่านั้นเองสามารถที่จะวิเคราะห์ได้นะคะว่าในอายุของเราเนี่ย ความหย่อนคล้อยของเรามีมากหรือน้อยกับคนที่อายุใกล้เคียงกับเรามากแค่ไหน และเวลาที่เราไปทำทรีทเมนต์ทำให้ผิวของเราเนี่ยยกกระชับได้มากแค่ไหน มีการวัดทั้งก่อนแล้วก็หลังการทำทรีทเมนต์นะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการที่จะดูแลสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพข้างในของเราหรือสุขภาพผิวของเราเนี่ยแต่ก็อย่าละเลยนะคะ ในการไป ดูแลผิวที่สถาบันจากประเทศออสเตรเลีย เพราะว่าเขามีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเต็มที่เลยนะคะ เพื่อที่จะมาช่วยให้ผิวพรรณของเราเนี่ยดูดีได้สมวัยค่ะ